สวัสดีครับ สงกรานต์วันเนาเขาเข้าวัด ปฏิบัติเพื่อสร้างทุนบุญกุศล ก่อกองทรายในลานกว้างสร้างมงคล ในครอบครัวทุกๆคนร่วมมือกัน เสร็จทำบุญจากวัดจัดงานบ้าน รวมลูกหลานจัดแจงอย่างแข็งขัน ร่วมสังสรรค์จัดดำหัวงานสำคัญ อยู่ร่วมกันช่วยกันวันครอบครัว พูดทุกคำด้วยรักและห่วงหา อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามาท่วนทั่ว บ้างก็หากิจกรรมนำเที่ยวทัวร์ให้สมกับวันครอบครัวที่แสนดี บ้างเลี้ยงดูปูเสื่อเผื่อเพื่อนบ้าน สร้างความสุขความสำราญกันเต็มที่ จัดสังสรรค์วันครอบครัวกันทั้งที ก็ต้องมีทุกๆสิ่งมาแบ่งปัน วันครอบครัวคือรอบรั้วแห่งความรัก ทุกๆสิ่งจนประจักษ์อย่างสร้างสรรค์ ผู้ใหญ่จะสรรคำที่สำคัญ มาอวยชัยให้ลูกหลานเจริญใจ สิบสี่ เมษาเกษมสาร วันครอบครัวที่ลูกหลานมากราบไหว้ เป็นวันเนาสงกรานต์ภาคเหนือไทย เป็นวันศุกร์สุภสมัยให้ร่มเย็นครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์